สวัสดีครับผม
นี่มากับแคน Whatta Fak นะคุณผู้ชม
พวกผมอีกครั้งนะ Whatta Fak Creation Review นะวันนี้มาอ่ะไปยังเปิดดิ
อ๋อวันนี้มากันห้าคนนะครับ มีพี่ฟักเน็ตโนบแล้วก็โจโจ้พี่แจ๊บแล้วผมเป้เป้ครับ
นะฝั่งผมอยู่ฝั่งเฮลบอลจะมี Amun-Ra นะครับแซนเวฟฮัมเมอร์สตอร์มอาลูน่าและเพปนะส่วนฝั่งลีเจียนจะมีดาร์กเลดี้วิสเลเยอร์เพนดาโมเมียมอ่าพีเดเตอร์และวินดิเคเตอร์นั่นเอง วิสเลเยอร์น่ะ
ไวอ่ะในเลนเลยนะ
ไหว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 
เลยโจ้เปิดก่อน
รอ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 มาเข้ามาใกล้ใกล้ต้นไม้นี่
เดี๋ยวพี่พี่รอ
โจ้
เนี่ย ฟัง
เอาโดนแล้วเนี่ยโดนแล้วเนี่ย เอ
Cherry Popper.
อสวย
ว้าย
กระตุกทีนึงไอ้สัตว์เลย กูหงึดเลยวะ
เหมือนกันเลย
เฉย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอ้ย
ตามไปดิตามไปดิตามไปดิ ตามไปตามไปตามไปบีบเลยบีบเลย บีบเลย
ตัดเออตีมันตีมันนะ
แจ๊บขอตันที
บีบมันบีบมันเออบีบมัน เดี๋ยวกูดักหน้าเองเดี๋ยวกูดักหน้าเอง
พี่ฟังพี่ฟังดัก
อ้าวเหี้ยสวยแล้วไม่รอดแล้วล่ะ
ตีมัน
ไม่รอดแล้วล่ะ สามลุมหนึ่งอ่ะศูนย์หน้าตัวเป้าอ่ะยังไงก็ขาหักอ่ะสไลด์กันอย่างเงี้ย
เอาครับ
รอไว้รอไว้
อืม
ฮ่า
ดีว่ะมิลี
ฮ่า พี่แจ๊บไม่อยู่นะพี่แจ๊บอยู่นะ
อืมยับอยู่เนี่ยได้นะ จังหวะเมื่อกี้ไม่รู้สูตรไง
ไอโจ้ไหมไอ้ไอ้เน็ตไอ้เน็ตมีปัญหา
อืมอืม
นี่ไง
มีปัญหาสาสู
อืม
นี่ไงนี่ไง
ตีดิ
นี่
ตีดิ อื
นี่
มตายมันรู้ไปสัตว์เอ้ยเดี๋ยวที่หกคุณผู้ชมสกอร์หนึ่งสาม
ยัง
ไหววะโจ
ไงล่ะ กลับบ้านก่อน
ป้อมต่อ
เอ้ยบนบนบนเดี๋ยวคิวเดี๋ยวคิว
พี่เอาป้อมพี่เอาป้อม
อินวิอินวิอินวิ
ไม่กลัวเว้ย
เนี่ยเร็วลงมาเร็ว
ล่างหายหมดไอ้เหี้ยบนพี่ว่าไปใช่ไหมนะ พี่ว่าไปเดี๋ยวพี่ว่าไป บนไหวบอกวะ มีอะไรวะ
ไม่ไหวพี่ไม่ไหว
มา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 
กันกันกันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นแป๊บ
ออมมาออมละ
เปจัดละ
ไอ้เป้อย่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งเป้
คนเดียวคนเดียวได้เนี่ย
เป้ไอ้ไอ้แจ๊บแจ๊บ เดินเดินบีบมาแจ๊บไหวแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วยิงซ้ายยิงซ้าย
โอ้ย
อืมไหววะ
One of your structures is under attack.
เป้เป้โอ้โหสองที
โอ้ตกมันตรงนี้ดีพอดีเลย
ไอ้เป้อย่าบังพี่อืมตายปะเนี่ย อืมสวย
ตาย เขา
เอ้ยเอ้ยตีป้อมเลยดิ
ตีป้อมเลย สวยดิกูจะ
เอา
โอ้สวย
ตายปะเนี่ย
ป้อมไหม
ว่ะโอ้ยสวยว่ะ
One of your structures is under attack.
เฮ้ยระวังกลางมากลางมา
ไอ้เหี้ยแล้วไงกูอะไรครับผมลงเนินครับผมเอาเหี้ยเหี้ยเหี้ยกลับเนิน
อ้าว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
รวย
มาช่วยหน่อย สี่วิสี่วิลงมาช่วยหน่อยพึ่งตลกไอ้สัตว์เอ้ย
กลาง ลงเนี่ยลงเนี่ยลง
ลงเหี้ยแล้วโอ้ยมึง
Know your place, peasant.
มันตลก
เออ
เห็นหัวต้องพักเร็วนะ
ตรงไหนพี่ถามหน่อยเหอะ โยนไปช็อตดิ ตัดตันก่อนก็ได้โยนไปช็อต เร็วเร็ว
งั้นเอาป้อมล่างเลยนะ
โอ้ย
โอ้โยนไปช็อต
ไอ้ชาได้อยู่ปะน่ะได้อยู่ปะ อื้อหือสัตว์เอ้ย ป้อมก่อนเอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อน มีรีมีอะไรให้พี่ปะเนี่ย
พี่พักยาพี่พักยาพี่ยาพี่ยา
เอายาขอยาหน่อย อ๋อได้อยู่โอ้ยกิ่งไม้นะเออนี่แหละเอาป้อมไปก่อนเล่นเป็นสเต็ปมา ฟอร์มทีมครั้งแรก
มานาอะไรมีปะ
นาทีเก้าครับสกอร์สองต่อเจ็ดนะ บวกเลยบวกเลยบวกเลย
เลยโจ้
สวย
ไปกลางหายนะ
โดดทำห่าอะไรอย่างนั้นวะ
อืม
โดดทำห่าอะไรอย่างนั้นวะ ฮะโดดทำห่าอะไรอย่างนั้นแพนด้า
สวยครับ
ไหน
สวยครับ
ไอ้สัตว์เอ้ย
สองรอบแล้วไม่ได้หาย
โดดอะไรอย่างนั้น โยนกลับมา
ทางเตะ
ตัน โอ้ย กูโดนใบทั้งนั้น อืมจะไปไหนแล้ว
Homicidal!
พอพอพอจบ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอืม
เน็ตเน็ตเน็ตสโลเน็ตสโลเน็ตมีโอ้ไม่มีพ่นเลย
อย่าเพิ่ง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 อย่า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 ไปลึกอย่าไปลึกเอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนเล่นป้อมเล่นป้อมเล่นป้อม ไอ้เหี้ยมึงอย่าไปเวอร์ไป เล่นดีๆเอาสิบเจ็ดนาทีแล้วก็กำลังสู่กำลังดีอยู่อย่าพลาด ฟอร์มทีมครั้งแรกเล่นดีๆไอ้เน็ตนี่แม่ง
เน็ตไม่มีพ่นเลยอ่ะ
ไม่ได้เรื่องอันนี้แหละ
เรื่องอะ
เป็ดไปเล่นทีเลเตอร์โฮสตัวนี้เราบอก
<laughs> หมดซิทอ่ะ
บอกผ่าน
กูมันเก่งง่ายนะเซนเนี่ย ไปไหนก็ได้
The Hellborn have destroyed a Legion tower!
กดอันติลงกำเดียวนะแสนนะ
ป้อมล่างต่อดิป้อมล่างต่อดิซื้อว่าไปด้วย
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
ตอนนี้ตอนนะได้ป่ะได้ป่ะไอเน็ตยิงซ้ายไป
เฮ้อหาเลยเลย
ตามไปตามไปตามไป มึงไม่โทษกูไปละ เออ เออ
ยังเหมือนแน่
เหมือนเหรอ
ตรงกลางไม่ฟักตรงกลางปะ
เออล่างดิกลางเอายาก
ล่างล่างล่างกัน
ล่างมาล่างมาเอาเอาวาดอะไรมาด้วยนะ
มามาละ
โจแจมสตาร์เร็วเร็วด่วน
โอ้โห โอ้ยได้อยู่
โอ้ย
Cake.
ช่วยหาจิมกะ
มึงจะ
โจนเอาไปแล้วช่วยหาจิมกะ
Regeneration.
ไม่ต้องกลัวแล้วทำไม่
เฮ้ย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 ไอเหลืองอะไรสักอย่างนี่เอาสักอย่างนี่
เอาสีเหลืองเอาสีเหลือง
เนี่ยพี่ดักหน้าเนี่ย
โจมานาปะไป
ไปดิ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
มันหวาดตรงนั้นพี่ลอง
ช่างมัน ยังไง
อันน่ะ
โจไม่ต้องออกดีมานานะ
เฮ้ยเฮ้ยมัน
ไม่ไม่ออกแล้ว
เฮ้ยบังแล้วเนี่ยบังแล้วเนี่ยบังแล้วเนี่ยยิบยิบโดนยิบอะไรอย่าง
ไม่ดีเหรอ
ตอนนี้
นานอ่ะ
ตายซะไอ้สัตว์ ช็อตช็อตช็อตเร็วมาช็อต สวย
Homicidal!
อืม
โอ้ยิงกันเลย
ดิกวินดิกวินดิก
อืม เออเน็ตมาสวย
ตัวตัวนี้โจเออเป้เออตัวนี้เออเอาเอาบินไปบินไป
Big Bear!
อืมอืม
Big Bear!
อื ม
ไอ้เขา
Fabulous!
ไอ้สัตว์สวยว่ะ เรื่องโง่ไอ้โจขอใช่ไหมเนี่ยนิยามเขาเรียกว่านิยามเข้าใจปะ
อ่า ชายะชายะ
ป่าตรงนี้อ่ะ
ชายะด้วย
เดี๋ยวไม่มีหวาดว่ะตัวนี้
เอาป้อมกลางต่อเนี่ย นั่นไงเฮียนั่นน่ะวินน่ะแป๊บเดียว
อาทิ <laughs> อาทิ ขวางคลิปเอ้ยขวาง ขวางบล็อกขลามมันเลยพี่จะ
เดี๋ยวไงหาไข่ข้ามแล้วเนี่ย
ก็ดีเอาสองคนก็ได้นี่ เอาเฮียคลิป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 โอ้เฮีย
เออพีเคเข้าไปกัน
ที่มีข้าวหลามนะ
โอเป้โอเป้
ตอนนี้ โอ้
โอยังไงอ่ะเป้
เออพีเดเตอร์ทีมมันดิ
เออ
เออดิ
เว้ยหาเดี๋ยวพีเดเตอร์เป็นปีฟักแน่
โอ้เฟล
เควละกุลา
กระโดดเข้ามาหา มาเนี่ยหาฟิวไว้
ไหนดิโอ้ยทีเดียวน่ะเจ็บสวย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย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 เพนด้าเพนด้า
สองวิสองวิสองวิมีตัน
ตัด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  ยิงซ้ายไปเด็ดดุ๊บเออจัดมัน
สกิลสาม
เออไอ้เหี้ย พุ่งเหลาชายเลยมึง
พอกันพอกันพอกัน
โดดสูงอ่ะมึงโอลิมปิกเหรอเพนด้าสักสิบดิ เอาต่อหรือเอาต่อเอาต่อรอไอเน็ตนูบฟาร์มไว้ ไปเทมเน็ตนูบดิ
เตะโจทย์นะแล้วก็โอ้เยอะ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 
เออลงเพียนสีนะ
มันได้ครึ่งกูเลย
ไม่รู้เมียนสีนะ
เอาไปคนตัว
เอาไงเอาไงเป้เอาไงเอาไงเป้จัดดิเป้จัด
โยนโยนไอ้โยนโยนโยนอืม โอ้เฮียกูปล่อยอะไรของกูนะ เอาเอาวิ่งเร็วแล้วกัน
เอาความรักมันทำให้ตา
เออสวย
ดาว
มันไม่บอกระยะอะไรพี่เลยวะพี่ก็ไม่รู้วะพี่ก็ปล่อยมั่วเลยเลยวะ
บอด เห็นความจริง
สวย
ไม่มีหวาดแจ๊บไปหวาดดิพี่แจ๊บ
มาความครับ ตรงไหนอ่ะ
นี่ดิตรงไหนอีกอะ
ป้อมเลยป้อมเลยป้อมเลยพี่
ป้อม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 
ฟักขอป้อมหน่อยพี่แฟบเอ้ยพี่แฟบหน่อยแฟบแทงหน่อยพี่แฟบแทงหน่อย
เออบนนั่นน่ะบนเนินนั่นน่ะ <laughs>
แทงไม่แทง
จะบ้าอะไร
แทงยืนดู
เอาละ สวยเอาตกไปเออสวย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อ่างี้สิ ให้
ไปเน็ต
อ่า
มันได้อย่างนี้
นุไป ไปเล่นอื่นไป
พร้อมสู้ต่อเนี่ยขึ้นปะ
เนี่ยเนี่ย
อ่าเต็มอ่ะเต็ม
พร้อมพร้อมพร้อม
เต็ม
อืม พี่พยายามวิ่งมาอยู่
อันนี้ก็ไกลไป
ช่วยฉันหน่อยฉันโดนฟีเวอร์แล้ว
โอ้ละ
อย่างเงาเงา ตายแล้ว
อืม
ตายแล้วตายแล้วหลังก็ตายตายน่ะ
เฮ้ยเอาป้อมก่อนนะไอยออกมาก่อนออกมาก่อน
โอ้สวยละ ว้า
ได้อยู่ตายปะเนี่ย
ไฟมันเลยไฟมันเลย
อืมไม่ใช่
สวยอยู่
Macho Fabulous!
เลย
Know your place.
Can't touch this.
เออตายอยู่ตายเออสวยอ่ะ
Savage. It's a three-way!
เออวิฟ้าวิฟ้าเดินไปเยอะ
ตีเวแล้วน่ะอ้า อ้า
ก็อย่างไป
โอ้ชิตด่ากู โอ้
ตีเวเลยนะ
ตีเวเลยวะโอ้โห
ค้าง ต่ำเลย
ขนาดนั้น
ค้างกันโดนซ้ำเลย
<laughs> ไอ้ยี่ห้าครึ่งนะครับสกอร์ยี่สิบสองต่อเจ็ด อืม วิ่งเอาสักตัวนึง
เดี๋ยวเราเอาตัวเด้
ตัวนึงอืม
เดี๋ยวดักได้เดี๋ยวดักได้
นี่นะมันใส่ก้อนอะไร
มันมันกด skill แล้วกด skill แล้ว
อืมวีสเลเยอร์กันเลยเอาตัวง่ายๆอ่ะ เดี๋ยวพี่แทงยิงป้อมมันเออ โอ้ดักดักดักสวย
เน็ตเปิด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 
อืม ตายเลย
One of your structures is under
อื ม
สวยฟัก
attack.
อืม อืม เอาป้อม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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซ่าอย่าเพิ่งซ่า
ป้อมป้อม พี่ฟักยืนชนไปเลยป้อมอ่ะ
อย่าเพิ่งดิ พี่ก็เก่งเก่งกลัวอยู่ แล้วเรามีสองชีวิตนะ
อีกทีแล้วพี่พัก
ตั้ม อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งจีจีอย่าพึ่งนั่นเขา
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
บอบอหาอย่างจีจีละเกียด
ไอ้เป้มเกียนมึงตายแล้วอือหือรู้ดิคุณผู้ชม
จีจี
กูเงือดกับน้องเลยวะ
จี จี วิวเพ มันไม่ใช่คำหยาบอะไรเลย
อ้าวบอ
หยาบดิมัน
One of your
พูดจริง
ตอกย้ำว่ามันแพ้แล้วไง
structures is under attack.
ไม่ จี จี กู๊ดเกมเป็นเกมที่ดีไง
A Legion barracks has been destroyed.
กากเกม ก็ได้นี่
โอ้กากเกมมันตัวเคครับพี่
จีก็ได้เหมือนกันแหละ
เออ
มีการอ่านออกเสียงเว้ย
A Legion barracks has been destroyed.
ก็ก็อย่าไปคิดให้มันเป็นลบสิ
ต้องคิดเป็นลบสิ ทีมเขาทีมแพ้ไอ้เหี้ยใครคิดบวกล่ะ
ต้องคิดให้บวกสิ
ไอ้สัตว์เงี้ยบางทีมันบอก วินแม่งโอ้โหแจ๊บ
ช้าไปหนึ่งวิแล้วพี่ปั๊บ้
สัตว์เอ ย
Like O M G.
นิดเดียวเอง
จะไปหนึ่งสเต็ป
ห้าหนึ่งกับห้าหนึ่ง
กลับเว้ยกลับเว้ยกลับเว้ย
นี้
กลับ
โอ้ย
อุ้ยเกือบ
โอ้ย
โอ้ห้องข้างๆนี่บอลเสียงดังเลย
โอ้ย โอ้ย
กลับกลับดีกว่ากลับดีกว่า
บีละกู
กลับดีกว่า
กลับไม่ได้แล้วมั้งอ่ะ บายบายโจโจ้ไอพีไว้อะไรหนึ่งน้ำไอ้ เป้ไม่เอาไอ้เหี้ยสวยแล้วกู
Know your place, peasant.
โอ้พอบาเป้นู่น
เอ้
สวยแล้วกู
ยมาเลยเล่นไหน
Too easy.
อือ
โอ้
จี
Smackdown.
ครับ
อ่าไอ้เหี้ยจีจีดิจีจีพ่องไอ้สัตว์ไปกันสี่เลยน่ะคือกันเลย
แต่ผมยังไม่ตาย
วาดาเลยแค่พีเดเตอร์ตัวเดียว
ฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
สิบหกแล้วมึงเห็นน่ะสิบหกแล้วน่ะ
เออ
ชีวิตมันต้องมีพรุ่งนี้เสมอ
โอ้ย
เลือดเติมมานานแล้วกับ
นั่นน่ะ
กลางเลยกลางเลย
พี่มา
จาด
กลางเลย
อ๋อหลุมอ๋อหลุมอ๋ออ๋อกลางนี่อ๋อหลุมมาดิ
เออลุ่มไปเดียวนะไอ้เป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 ้เร็วเร็ว
เอาแล้วแต่ เฮ้ยสองคนมึงอะ
เออไอ้โจมาโจมานี่โจมากลางนี่
โจ
ไล่รอเป้สไลด์แล้วเป้เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยมันหมดแล้วน่ะมานาหมดแล้วน่ะ
โทษไปโทษไป
สวย ไอ้เปตัดตัดไปไอ้เหี้ยโอ้โหสัตว์มิดอีกดูน้องกูดิโอ้ยตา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 ย
โอ้บาเป้
มาจอ
เป้
ตาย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 ตันมิดเองนะเปนะ
ให้เกียรติแต่แล้วนี่
หายทัตันกากไอ้หาเล่นตัวนี้นะ
ทิ้ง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 ไอเน็ตไว้กลางคนนึงไอ้เหี้ยไง ยิงซ้ายเดินหนีเหี้ยไม่ได้ อันตีคนข้างหลังนะโอ้ยเสียละไอ้เหี้ยอาทิตย์กู ทำไปเล่นไป
ไปเลยไปช่วยดิไปช่วยดีได้นะจังหวะเนี้ย
มาช่วยอยู่มาช่วยมาช่วยแล้ว พี่แจ๊มมีสตันไหม
ไม่มีว่ะ
ชอบเงามาจังหวะสุดท้ายแล้วทำอะไร
อืม
อืม
เก็ตเนี่ย
สวย
Can't touch this.
ตุ้มโอ้ชิต
Fabulous.
จะเดินไปทางไหนจะเดินทางไหนชีวิตแม่งสับสนชีวิตแม่งสับสนเลย
Homicidal. Freeway.
ไอ้สัสเอ้ยออกกลางเลย
ตัวเอาบ้าหาบ้าจู่เอ๊ะ
กากไอ้เป้มึง
Winner!
หาจอก
ไงไอ้สัส
Hellborn wins!
เจอบอลเวน
หาอะไรกูได้ล่ะ
โทษปีโทษกองเป้มึงไงนาทีที่สามสิบสี่นะครับสกอร์สามสิบสามต่อสิบสามนะชนะไป
เจ จบปะ
จบ
ยังรู้เลยอะนะ
ฮ่าฮ่าอะไรวะ
รู้เลยนะไม่ดูออกคุณคิ้วดูฮ่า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 มดเนี่ย
<laughs>